สวัสดีค่ะเพื่อนรักวันนี้เพจสร้างเงินในอากาศได้ความรู้ดีๆมาจากกูรูท่านหนึ่งค่ะ กูรูท่านนี้เก่งมากนะคะ จะเรียกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ของเพจสร้างเงินในอากาศเลยก็ว่าได้ค่ะ กูรูท่านแนะนำเพจสร้างเงินในอากาศว่า เมื่อไหร่ที่ไม่มีคนดู เมื่อไหร่ที่โฆษณาเข้าช้าไม่ทันใจเรา เงินไม่ค่อยเข้า ให้เรารีบโทรไปที่ประชาสัมพันธ์ของ Facebook เลยค่ะ ตอนนี้เพจสร้างเงินในอากาศอะได้เบอร์มาละ เดี๋ยวจะลองโทรไปดูค่ะ ติดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ประชาสัมพันธ์ของ Facebook หรือเปล่าคะ โทรจากเพจสร้างเงินในอากาศนะคะ คืออยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมช่วงนี้โฆษณาไม่ค่อยเข้าเลย เงินเข้าน้อยมากเลยค่ะ ทำยังไงถึงจะได้รับเงินเร็วๆสม่ำเสมอคะ อ๋อ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเขาบอกให้รีบไปลงคลิป แล้วก็รีบไปทำงาน จะได้มีเงินเดือนประจำสม่ำเสมอ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ไว้ค่อยคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ